กราบสวัสดี เอฟ ซี น็อตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นนอกเจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้อาจารย์ได้นำผลไม้สามชุดนะชุดละเก้าอย่างมาถวายปู่องค์ดำแล้วก็ไข่ห้าแผง นะครับมาแล้วถวายปู่องค์ดำขาดดอกกุหลาบสามชุดก็คือเก้าสิบเก้าดอกสามชุดคือสั่งแล้วร้านยังไม่มีของนะครับก็ บนปู่ต่อเลยแล้วกันทำมื้อนี้กะ ฮานอยลาวแล้วก็อ่าเข่าสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็บนไทยนำกะสีน้ำผลไม้ มาถวายปูสามอ่าเก้าเก้ายางสามชุดดอกกุหลาบก็จะเก้าดอกนี่สามชุด ไข่อีกห้าแผงนะครับกะ หวยละชุดไปเลยนะเขาสามโตนะปูนะสามโตตรงเม็ดเดียวนะปูนะครับลูกก็จะนำมาถวายมื่อนี้กับวันที่ สามสิบนะครับอืม อ่ะ ลูกศิษย์เดี๋ยววันนี้ไปดูฮานอยกันนะครับอ่า นอยวันนี้เด่นสามฟันสามรูสามก็อย่าลืมนะครับงานบวงสรวงสามมกราเวลาสิบนาฬิกาเจอกันนะครับขอเรียนเชิญทุกคน อ่านอยรูดสามครับสามหนึ่ง สามหก หนึ่งหก สามห้า สามศูนย์ สามเจ็ดฟังอีกครั้งสามหนึ่ง สามหก หนึ่งหก สามห้า สามศูนย์ สามเจ็ด สามตัวมีสามสามหนึ่ง สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ดฟังอีกครั้งสามสามหนึ่ง สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวหนึ่งสามสามหนึ่งขอผู้พิสัยสามน้อยเฮามีสามหนึ่ง สามหก หนึ่งหก สามห้า สามศูนย์ สามเจ็ดสามตัวมีสามสามหนึ่ง สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สามสามหนึ่งสามหนึ่งหกสามเม็ดเดียวสามหนึ่งหนึ่งสามลาวพัฒนาลาวพัฒนาเด่นสี่ฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่สี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สาม สี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งฟังอีกครั้งครับสี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สาม สี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งสามตัวมีสี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสามเม็ดเดียวสี่เจ็ดเจ็ดสี่ขอพูดภาษาอีสานลาวพัฒนาห้องมือนีรูดสี่วิ่งสี่มีสี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สาม สี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่ง อ่าสามตัวมีสี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสามเม็ดเดียวเจ็ดสี่สี่เจ็ดวันนี้มาแก้บนปู่นะครับก็ พอดีมีลูกศิษย์อยู่ตรงนั้นอาจารย์ก็เลยมานั่งอัดคลิปอยู่ตรงนี้อยู่ในสำนักนะอาจารย์กำลังจะทำสำนักใหม่ปรับปรุงต้นไม้ปรับปรุงหมอกนะครับใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ได้ครับร่วมได้ครั้งนี้จะเปิดให้ทุกคนร่วมบุญด้วยนะครับก็ เนาะเผื่ออยากร่วมบุญกันนะครับก็ มาร่วมบุญกับอาจารย์ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ ปักไลน์ไว้แล้วก็ไปเอาเลขบัญชีร่วมบุญอยู่ในนั้นเอาแล้วกันนะขอบคุณทุกคนนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ สาธุครับ